กลุ่มเจ้าของส่อแววแตกหัก สรุปเรื่องราวแล้วก็ปัจจัยความขัดแย้งระหว่างท็อดโบลี่และกลุ่มเคลียร์เลคแคปิตอล เรียกได้ว่ามีเรื่องให้ปวดหัวเลยนะครับสำหรับแฟนเชลซี ไม่ซ้ำกันเลยครับในแต่ละวัน และล่าสุดก็มีเรื่องที่ทำให้แฟนเชลซีได้กลุ้มใจกันอีกครั้งครับ เพราะว่าตลอดช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีรายงานว่ากลุ่มผู้บริหารเชลซีส่อแววแตกหักกันเองในสโมสรนะครับซึ่งเป็นความบาดหมางระหว่างคนคุ้นเคยคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอย่างท็อดโบลี่กับกลุ่มเคเลคแคปิตอลที่นำโดยเบดัตเอ็กบาลี สรุปแล้วเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรปัจจัยอะไรบ้างครับที่ทำให้เกิดความบาดหมางในครั้งนี้และก่อนที่จะรับฟังนะครับ ขอให้ทราบว่าการวิเคราะห์เหล่านี้เนี่ยอ้างอิงจากการรายงานของสื่อหลายสำนัก ข้อมูลบางอย่างเนี่ยอาจจะมีการเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมที่ขัดแย้งหรือสนับสนุนคลิปนี้ในภายหลังก็ได้นะครับ จึงขอให้ฟังด้วยวิจารณญาณเป็นหลักก่อนแต่ก่อนจะไปรับฟังนะครับย้ำเพื่อนๆเหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรืออยากสนับสนุนช่องเป็น Donate ก็สามารถส่งเป็น Super Thanks ก็ได้นะครับ โดยที่เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นในคืนวันที่ 6 กันยายนครับ มีรายงานจากกลุ่มเจ้าของเชลซีอย่างท็อดโบลี่และก็กลุ่มเคเลคแคปิตอลที่นำโดยเบดัตเอ็กบาลีครับพยายามซื้อหุ้นของอีกฝ่ายครับหรือถ้าเข้าใจง่ายๆก็คือทั้งสองฝ่ายเนี่ยพยายามซื้อความเป็นเจ้าของจากอีกฝ่ายหนึ่งเพื่อจะได้มีอำนาจในการตัดสินใจสูงสุดในสโมสร แต่ถามว่าทำไม ในเมื่อที่ผ่านมาพวกเขาก็ทำงานร่วมกันมาได้โดยตลอด รอยร้าวนี้เนี่ยเกิดจากความคิดเห็นที่แตกต่างกันสะสมมาเรื่อยๆจนทำให้ยากเกินกว่าที่จะปิดรอยร้าวด้วยการปล่อยเลยตามเลยเหมือนหลายๆเหตุการณ์ที่ผ่านมา ทั้งเราเนี่ยก็เลยรวบรวมข้อมูลครับจากหลายสำนักข่าวและสรุปเหตุการณ์ที่แสดงถึงความเห็นที่แตกต่างของทั้งสองฝั่งในช่วงของการบริหารสโมสรตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาดังนี้นะครับ ข้อแรกก็คือวิสัยทัศน์ที่แตกต่างเรื่องแนวทางในอนาคตและกระบวนการซื้อขายนักเตะของสโมสร สิ่งที่สำคัญของสโมสรที่ต้องการจะใช้ทีมบริหารจากหลายๆคนให้ราบรื่นคือการมีวิสัยทัศน์ในการดำเนินแผนงานของสโมสรที่ต้องตรงกันครับ แต่ดูเหมือนว่าแค่เริ่มจากข้อนี้เนี่ยทั้งสองฝั่งก็มีแนวทางที่ไม่ตรงกันแล้วครับ เริ่มจากฝั่งของท็อดโบลี่ครับที่มีความตั้งใจในการทุ่มซื้อนักเตะเกรดสูงในตอนแรกๆรวมถึงการวางโครงสร้างของสโมสรและจ้างบุคลากรที่มีความสามารถในแต่ละด้านมาทำหน้าที่แทน และหลังจากนั้นเนี่ยตัวท็อตเองก็จะถอยห่างจากคนเหล่านี้ทำหน้าที่ของตัวเองแล้วก็คอยบริหารอยู่ห่างๆ กลับกันในฝั่งของเคลียร์เลคแคปิตอลครับโดยตัวเบดัตเอ็กบาลีเนี่ยต้องการที่จะมีส่วนในการตัดสินใจลุยตลาดนักเตะด้วยตัวเองร่วมกับ2ผู้อำนวยการกีฬาอย่างพอลวินสแตนลีย์และลอเรนซ์จวต ด้วยแนวทางการซื้อนักเตะอายุน้อยพรสวรรค์สูงที่มีโอกาสเป็นนักเตะระดับท็อปได้ในอนาคต ซึ่งถึงแม้ว่าจะมีดาวรุ่งที่ไม่สามารถเล่นดีได้ตามเป้าอยู่บ้างแต่ด้วยอายุของนักเตะที่ซื้อมาเนี่ยก็ยังน้อยนะครับ ทำให้ไม่สามารถขายทำกำไรให้กับทีมอื่นได้ เรียกว่าเป็นการบริหารแบบนักธุรกิจที่มีกำไรกลับมาอยู่เรื่อยๆ ต่างจากตัวท็อดโบลี่ครับซึ่งก็มีตัวอย่างให้เห็นจากการอ้างอิงข่าวของ The Athletic ครับ มีรายงานว่าท็อดโบลี่เนี่ยเป็นผู้ดำเนินการซื้อนักเตะในตลาดแรก ดึงตัวผู้เล่นอย่างเปียร์เอเมริกโอบาเมยอง คาลิดูคูลิบาลี ราฮิมสเตอร์ลิงรวมถึงอีกหลายๆชื่อนะครับ แต่จะสังเกตได้เลยครับว่ารายชื่อนักเตะที่ดึงเข้ามาเนี่ยก็ยังคงเป็นนักเตะ big name แถมยังพร้อมที่จะกล้าทุ่มค่าเหนื่อยสูงอย่างกรณีของสเตอร์ลิงเนี่ยรับอยู่ประมาณ 300,000 กว่าๆนะครับ เทียบกับตลาดอื่นๆที่เป็นการดึงดาวรุ่งพรสวรรค์สูงที่ยอมรับค่าเหนื่อยที่ไม่แพงเน้นไปทางการเซ็นสัญญาเข้ามาจำนวนมากแล้วก็ปล่อยยืมออกไปครับ ใครดีพอก็จะดึงกลับเข้ามาส่วนใครที่ยังไม่ถึงมาตรฐานสโมสรเนี่ยก็จะถูกปล่อยยืมหรือถ้ามันทำกำไรได้จริงๆเนี่ยก็อาจจะพิจารณาขายออก ข้อที่2นะครับก็คือการสร้างสนามที่มันดูไม่ค่อยคืบหน้านะครับ จากรายงานข่าวในช่วงปี2ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องการตัดสินใจในการปรับปรุงสนามใหม่ ว่าจะสร้างสนามในพื้นที่ใหม่ไปเลยหรือว่าจะเลือกขยายต่อเติมจากสแตมฟอร์ดบริดจ์ที่เดิม ซึ่งเป็นเรื่องที่ควรจะได้ข้อสรุปในไม่ช้าครับแต่มันกลับยืดเยื้อมาจนถึงตอนนี้นะครับ แฟนบอลก็ยังไม่เห็นความคืบหน้าในเรื่องนี้ มีหลายสำนักข่าวครับเผยว่าการตัดสินใจเนี่ยจะต้องได้รับการยินยอมจากทุกฝ่ายถึงแม้ว่าล่าสุดเนี่ยจะมีข่าวว่าพวกเขากำลังหาทางออกกันอยู่ แต่สุดท้ายก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้านะครับและยังไม่มีการตัดสินใจอะไรเลยด้วยซ้ำ อีกทั้งในช่วงก่อนหน้านั้นเนี่ยท็อดโบลี่เนี่ยได้จ้างทางเจเน็ตมารีสมิธนะครับ เป็นสถาปนิกมาดูแลแผนการสร้างสนามใหม่ของเชลซีแต่ล่าสุดเนี่ยสโมสรตัดสินใจเลือกใช้ผู้เชี่ยวชาญ ของบริษัทอื่นแทนอย่างโปโปลุสนะครับซึ่งเป็นบริษัทที่เคยออกแบบสนามท็อตแนมฮอสเปอร์ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งการดำเนินงานที่ขัดกันระหว่างทั้งสองฝ่ายจนทำให้นำไปสู่การแตกหักในตอนนี้ ข้อที่3ครับคือการตัดสินใจแยกทางของมาริโซ โปเชตติโนเมื่อปลายซีซั่นที่แล้วนะครับถ้าจำกันได้การตัดสินใจแยกทางกับพอชเนี่ยในฤดูกาลก่อนดูเหมือนจะเป็นการตัดสินใจร่วมกันของกลุ่มผู้บริหารเชลซีที่ดูเหมือนว่าจะไม่มีเรื่องราวอะไรนะครับ แต่แท้จริงแล้วเนี่ยกลับมีหนึ่งในเจ้าของที่เห็นต่างและต้องการให้โอกาสพอชต่อไป นั่นก็คือท็อดโบลี่ครับ จากรายงานของสำนักข่าวดังหลายๆสำนักเนี่ยรายงานไปทิศทางเดียวกันครับว่าท็อดโบลี่เนี่ยพยายามที่จะให้โอกาสโปเชตติโน่ต่อไป แถมยังมีการโน้มน้าวผู้บริหารคนอื่นด้วยครับ ถึงแม้ว่าหน้าที่นี้เนี่ยการตัดสินใจนี้จะต้องเป็นของ2ผู้อำนวยการกีฬาอย่างพอลวิสแตนลีย์และลอเรนซ์จวตที่ต้องสรุปเหตุผลรวมถึงการตัดสินใจให้กับผู้บริหารคนอื่นๆอีกนะครับ แต่ถึงจะต่อให้ท็อดพยายามรั้งตัวพอชไว้ยังไงสุดท้ายเนี่ยด้วยความที่ตัวเองเป็นผู้ถือหุ้นส่วนน้อยนะครับของสโมสรจึงเสียเปรียบเรื่องการออกความเห็นและไม่สามารถเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจของคนส่วนมากในสโมสรได้ นี่ก็เป็นอีกข้อหนึ่งครับที่เป็นชนวนที่ทำให้มีแนวโน้มว่าจะไม่สามารถร่วมงานกันต่อได้ ขณะเดียวกันครับก็มาวิเคราะห์สถานการณ์ว่ามีแนวโน้มจะออกไปในทิศทางไหนได้บ้างนะครับ และผลกระทบที่มีต่อสโมสร ซึ่งในทิศทางที่จะเกิดขึ้นได้นั้นเนี่ยอย่างมากก็จะเป็นเรื่องของการซื้อหุ้นของอีกฝ่ายหนึ่งเนื่องจากเงื่อนไขในสัญญาตอนที่เทคโอเวอร์สโมสรร่วมกันคือจะไม่สามารถขายหุ้นให้กับคนนอกได้เนี่ยเป็นเวลา10ปีคือไปขายคนอื่นไม่ได้เลยนะ10ปีถ้าขายกันเองเนี่ยขายได้แต่ไม่มีข้อไหนห้ามนะครับ คือซื้อหุ้นกันเองสลับได้จากเงื่อนไขและแนวโน้มของทิศทางของสื่อบอกแบบนั้นนะครับทำให้เราสามารถวิเคราะห์สถานการณ์ออกมาได้ดังนี้นะครับ กรณีแรกเลยคือเคลียร์เลคแคปิตอลซื้อหุ้นจากท็อตก่อนเลยครับ ด้วยการที่เคลียร์เลคแคปิตอลเนี่ยเป็นผู้ถือหุ้นมีความเป็นเจ้าของเยอะที่สุดในสโมสรข่าวก็บอกว่าประมาณ 61.5 61.8% นะครับ ทำให้เรื่องนี้อาจจะจบลงที่เคเล็กเป็นผู้ถือหุ้นทั้งหมดไปเลยมีความเป็นไปได้สูงเหมือนกันนะครับ ซึ่งคำถามก็คือถ้าออกมาเป็นในกรณีนี้เนี่ยจะส่งผลอย่างไรคำตอบก็คือคงไม่เปลี่ยนแปลงจากที่เป็นอยู่มากครับเนื่องจากอำนาจการตัดสินใจหลักเป็นของทางเคลียร์เลคมาสักพักใหญ่แล้วการซื้อนักเตะอายุน้อยครับพร้อมกับค่าเหนื่อยที่ไม่สูงแต่ซื้อใจด้วยการใส่โบนัสในค่าเหนื่อย หากสามารถทำได้ตามเงื่อนไขก็อย่างเช่นผลงานส่วนตัวหรือฟอร์มทีมการได้เห็นเมดัดเอ็กบาลีเข้ามาทำหน้าที่ด้วยตัวเองร่วมกับ2ผู้อำนวยการกีฬาซึ่งแทบจะไม่ต่างอะไรจากเดิมครับแถมจะเป็นการตัดสินใจที่ไม่ต้องคำนึงถึงผู้เห็นต่างอย่างท็อดโบลี่เหมือนในกรณีที่ผ่านมา กรณีที่2ครับก็คือท็อดโบลี่ระดมทุนซื้อหุ้นต่อจากเคลียร์เลคหมดเลย นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่มองข้ามไม่ได้ครับเนื่องจากในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยทั้งสองฝั่งก็ยังไม่มีใครยอมใคร และต้องการความเป็นเจ้าของสโมสรทั้งนั้นและแน่นอนว่าเมื่อท็อดโบลี่สามารถซื้อหุ้นและขึ้นเป็นหัวเรือใหญ่ของสโมสรได้แล้วนะครับแล้วดูเหมือนท็อดโบลี่ก็จะไม่ยอมด้วยนะฮะแกก็ใส่สุดเหมือนกัน แนวทางของสโมสรเนี่ยก็น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนนะครับทั้งเรื่องแนวทางการซื้อตัวนักเตะที่จะมีการทุ่มซื้อซูเปอร์สตาร์มากขึ้น ลดการซื้อนักเตะอายุน้อยลงครับแต่ไม่ถึงกับตัดตรงนี้ออกไปเพราะโบลี่ก็ไม่ได้เห็นต่างในเรื่องนี้มากเท่าไหร่ครับแค่มองว่าควรซื้อนักเตะเกรดระดับท็อปเข้ามาบ้างอีกทั้งยังมีแนวทางที่จะพยายามไม่ให้เข้าไปก้าวก่ายและปล่อยให้บุคลากรในสโมสรเนี่ยได้ทำหน้าที่ของตัวเองมองถึงความสำเร็จในระยะยาวมากกว่าการที่จะต้องได้กำไรจากการลงทุนกลับมาในทุกๆปีเหมือนที่เคลียร์เลคแคปิตอลกำลังทำอยู่สังเกตไหมฮะมีความแตกต่างกันอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเน้นแท็บเด็กอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็ยังแท็บเด็กเหมือนกันแต่ว่ายังมีเรื่องของซูเปอร์สตาร์ที่เข้ามา กรณีสุดท้ายครับซึ่งดูแล้วยากสุด ก็คือเจรจากันได้ครับแล้วก็ทำงานร่วมกันต่อ ถึงแม้โอกาสจะเกิดขึ้นเป็นไปได้ยากมากนะครับแต่ก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ที่ท็อดโบลี่กับเคลียร์เลคแคปิตอลจะหาทางออกร่วมกันเพื่อบริหารเชลซีต่อไป แม้ว่าจะมีความขัดแย้งภายในเกี่ยวกับการจัดการสโมสร แต่การหาจุดร่วมและก็สร้างความเข้าใจกับสิ่งที่เป็นไปได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพวกเขามีเป้าหมายร่วมกันคือพัฒนาทีม และสร้างเรียกว่าความสำเร็จให้กับสโมสร การแก้ไขความขัดแย้งภายในเนี่ยมักเกิดขึ้นกับการสื่อสารที่ดีครับ การให้พื้นที่ผู้เชี่ยวชาญด้านฟุตบอลทำงาน โดยมีผู้บริหารคอยสนับสนุน จะช่วยให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากมีการปรับบทบาทและก็หน้าที่ความรับผิดชอบที่ชัดเจนมากขึ้น ความเป็นไปได้ในการบริหารทีมร่วมกันต่อไปเนี่ยก็จะยิ่งมีเพิ่มมากขึ้น แต่ย้ำว่าในกรณีนี้เนี่ยเป็นไปได้ยากมากๆนะครับ จากความสัมพันธ์ของทั้งสองฝั่งเนี่ยดูเหมือนว่าจะแตกหักกันไปเรียบร้อยแล้ว ในท้ายที่สุดครับ ไม่ว่าจะออกมาเป็นยังไงออกมาเป็นหน้าไหน หรือใครจะเป็นผู้ขับเคลื่อน ในฐานะเราที่เป็นแฟนบอลเชลซีเนี่ย ทุกคนล้วนที่จะหวังให้สโมสรประสบความสำเร็จ แม้ว่าขณะนี้จะมีความขัดแย้งระหว่างท็อดโบลี่และเครเลคแคปิตอล แต่เราหวังว่าทุกฝ่ายเนี่ยจะสามารถหาทางออกร่วมกันได้ครับ ทำให้เชลซีกลับมามีความมั่นคงและประสบความสำเร็จในสนามได้อีกครั้ง สิ่งที่เราต้องทำก็คือการเห็นทีมเดินไปข้างหน้า และสร้างบริษัทใหม่ด้วยความสามัคคีและวิสัยทัศน์ที่เป็นหนึ่งเดียวกัน และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ที่เกี่ยวกับความขัดแย้งระหว่างกลุ่มเจ้าของครับเคลียร์เลคแคปิตอลและท็อดโบลี่เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ แล้วสถานการณ์ของทีมจะเป็นอย่างไร ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกัน วันนี้หมดเวลาแล้วครับ เราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ